วันนี้เดี๋ยวเรามาดูสถานที่ที่ใช้สกัดทองกันนะครับ
เนื่องจากอุปกรณ์ค่อนข้างจะเยอะครับ จึงไม่รู้ว่า จะ ต้องบอกเริ่มต้นบอกที่ส่วนไหนก่อนนะครับ จะต้องถามว่า วิธีนี้ใช้อุปกรณ์ยังไง ใช้อะไรบ้างเงี้ย ตอบได้ครับ แต่ถ้าให้ เริ่มบอกตั้งแต่เริ่มต้นเลยว่าต้องทำยังไงก่อนอย่างเงี้ย มันเยอะครับอธิบาย ค่อนข้างที่จะ ยากครับ มันเป็นอะไรที่หลายๆอย่าง รวมกัน ส่วนนี้จะเป็นตู้ดูดควันนะครับ ก็จะสกปรกหน่อยครับ เพราะไม่ได้ขึ้นมาประมาณ 2-3 เดือนแล้วครับ นี่ก็คืองานที่ยังทำไม่เสร็จครับ หลังจากตู้ดูดควันแล้ว ข้างนอกก็จะเป็น เครื่องฟอก ไอกรด แล้วก่อนที่จะปล่อยอากาศเสียออกไปนะครับ จะทำการฟอกก่อน นี่ก็จะเป็นเครื่องมือ บางส่วนครับ นี่ก็จะ ไฟที่ใช้หลอม นี่ก็ลักษณะของเบ้าหลอม จะมาดูเป็นชิ้นเป็นชิ้นนะครับ ต้องใช้น้ำแบบนี้นะครับ ถ้าจะสกัดทอง ไม่ควรใช้น้ำประปานะครับ เครื่องมือก็ค่อนข้างจะเยอะ นิดนึง สำคัญครับส่วนนี้ ก็มีแก้วทนความร้อน ตัวนี้จะเป็นที่สำหรับหลอมทองครับ อันนี้จะเป็นลักษณะของน้ำกลั่นนะครับ ก็จะมี ที่วัด กรดเบส กระดาษกรอง แล้วนี่จะเป็น ที่วัด ความเป็นกรดเป็นเบสครับ เอาไว้สำหรับบำบัดน้ำ ก่อนเทน้ำทิ้งครับ นี่ก็เป็นกระดาษกรอง นี่จะเป็นลักษณะของตู้ดูดควัน ดูดไปเข้าเครื่องฟอกที่อยู่ด้านนอกครับ เครื่องฟอกอากาศ ก็ต้องมีแหนบด้วยนะครับแหนบสแตนเลสสำคัญมากครับ อันนี้ยังทำไม่เสร็จครับ ตรงนี้ก็จะเป็นถังที่ใช้เก็บน้ำกรดนะครับ น้ำกรดแล้วก็ น้ำกรดส่วนถังนี้จะเป็นเก็บน้ำกรดที่เป็นน้ำ อะไรที่เป็นน้ำครับ ต้องปิดให้มิดชิดไม่มีกลิ่นหรือไอมันออกมานะครับ นี่จะเป็นสารเคมีแบบแห้งครับ หลังจากที่เข้า ตู้นั้นเสร็จแล้วก็จะมาเข้าที่ ดูควันมาเข้าที่เครื่องฟอกนะครับ อันนี้ก็คือกากครับจะเป็นส่วนของพวกทองแดงพวก โลหะที่เราสกัดออกที่เหลือ นี่ก็จะเป็นทองที่ตกตะกอน ลักษณะของ ไม่ได้ใช้ความร้อนเร่งมันครับ ก็ทิ้งไว้อย่างนี้เลยครับ ครับนี่ลักษณะเครื่องฟอกอากาศครับ ครับก็ประมาณนี้